ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอยู่กับแอนแล้วก็ช่องนัวปากนะคะก็คลิปนี้นะคะแอนอยู่ที่บริเวณ ถนนเยาวราชนะคะก็จะพาไปดูตลาดเยาวราชแล้วก็ จะพาไปดูตลาดสำเพ็งนะคะตอนกลางวันซึ่งช่วงนี้นะคะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะก็จะเริ่มเทศกาลกินเจเนาะก็ต้องบอกว่าที่เยาวราชนะคะ ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยทีเดียวเพราะว่ามีผู้คนนะคะมากมายออกมาเลือกซื้อเลือกหานะคะ กับข้าวเนาะหรือว่าเตรียมผลหมากรากไม้นะคะ ซึ่งอาจจะมีการปรับ ราคาเพิ่มมากขึ้นเนาะในช่วงเทศกาลกินเจที่จะมาถึงนะคะ
อันนี้เก้าสิบเอามาแปดสิบร้อยแปดสิบบาท
เพื่อนๆอาจจะสังเกตได้ในวิดีโอนะคือคนเยอะมากนะคะ นี่ดูจะให้ดู นี่นะคะ คือเยอะมากจริงๆ คือ เต็มไปหมดนะคะ เวลาเดินเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะก็จะมีสินค้ามากมายนะมีของอร่อยเยอะแยะนะคะ นี่นะคะให้ดูภาพบรรยากาศ คือคนเยอะจริงๆนะแล้วก็แน่นมากๆนะคะ เราจะเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะก็เดี๋ยวจะไปทะลุตรงสำเพ็งเนาะ
มามาเลยนะ
นี่นะคะ ดู คนเยอะจริงๆนะคะแล้วก็แน่นจริงๆ กลางคืนยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนะคะ คลิปที่แอนมาถ่ายตอนกลางคืนเนาะ นี่ หลายที่นะคะก็เริ่มแขวนป้ายเจแล้วนะคะ นี่นะคะ แทบจะแบบว่าหยุดดูสินค้าอะไรไม่ค่อยได้เลยนะเนื่องจากว่าคนเยอะนะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ ก็จะได้มาอัปเดตนะคะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะ นี่นะคะก็เป็นร้านกระเพาะปลานะคะหมูฉลาม
ระวังลูกเทนะจ๊ะระวังลูกเทนะจ๊ะระวังลูกเทจ้า
ดูแต่ละร้านคนก็รอซื้อของเยอะมากเลยนะ เป็นทั้งน้ำพริกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ใกล้ถึงนะคะทางออกแล้ว แล้วก็จะไปออกถนนเยาวราชนะคะแล้วก็จะเดินข้ามไป ฝั่งตลาดสำเพ็งเนาะ คนเยอะจริงๆนะคะยอมรับ นี่ให้ดูภาพบรรยากาศ คือเยอะมาก คือแทบจะมองไม่เห็นแบบว่าสินค้าเลยนะก็จะเห็นแต่แบบว่า คนเดินนะคะ
ไม่มี ไม่มีไม่มี
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะข้ามไปฝั่งโน้นเนาะ เดี๋ยวรอ รถโล่งๆว่างๆนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ร้านขายผลไม้เยอะมากเลยนะ เดินไปเรื่อยๆนะคะก็จะทะลุไปถึง สำเพ็งนะคะ ก็คลิปนี้เราก็จะเอาภาพบรรยากาศก่อนถึงวันเทศกาลกินเจนะคะที่ ต้องบอกว่าคึกคักมากๆนะคะปีนี้ คนออกมาซื้อของเยอะ โหดูปลาหมึกนะคะ นี่นะคะ ตัวใหญ่มาก นะคะ นี่นะคะรองเท้าก็มีเยอะ เดี๋ยวต้องเดินตรงไปอีกนิดนึงนะคะแล้วก็เลี้ยวขวา สำเพ็งนะคะก็เป็นอีกหนึ่งตลาดนะคะที่หลายคนนิยมมาเดินนะคะบางคนก็ มาซื้อของใช้นะคะสำหรับตัวเองแต่บางคนก็ มาซื้อของเพื่อที่จะนำไปขายต่อเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปตรงบริเวณนี้เนาะ นี่นะคะ มันจะเชื่อมกันหมดเลยนะคะแถวนี้ก็จะเป็นตอกซอกซอยนะคะ เยอะแยะมากมายเลย ถ้าใครมีโอกาสมาเดินก็น่าจะพอทราบนะคะ แต่ว่าแอนก็ไม่ได้มาเดินนานแล้วนะน่าจะประมาณ เกือบหกเดือนนะที่ไม่ได้มาเดินเอ่อ ไม่ได้มาเดินสำเพ็งประมาณหกเดือนนะ ตอนนั้นน่าจะมาเดินตอนที่กลับมาจากตุรกีช่วง ปีใหม่นะปีที่แล้ว นี่นะคะ คนก็ จะไม่ค่อยแน่นนะคะ เท่า ซอยที่เราผ่านมาตั้งแต่ทีแรกเนาะที่เป็น ถนนเส้นขายอาหารเส้นหลักเลยนะคะที่คนนิยมไปซื้อของ
มึงเอาไหมล่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะไปดูภาพบรรยากาศ
จะกินเมี่ยงหรือกินปลาเผาอ่ะไอ้จะกินหมูกระทะ
แอนก็ว่าจะ หาซื้อแก้วนะคะแก้วเก็บความเย็นสักใบเนาะ เอาไปไว้ใช้นะคะ ทางถนนนะคะก็จะ ค่อนข้างที่จะแคบหน่อยนะ เป็นถนนเล็กๆนะคะ มาเดินก็ ต้องคอย ระวังตัวเองนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นต่างหูนะคะซะเยอะ เครื่องสำอาง พวกสินค้ากิฟต์ช็อปนะคะ ที่นี่ก็จะนิยมขายในราคา ส่งนะคะแต่ว่าบางร้านก็ขายในราคาปลีกเหมือนกัน นี่นะคะ ดู เยอะมากเลยนะคะ กิฟต์ช็อปน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย โอ้นี่นะคะแมสที่กำลังฮิตๆอยู่นะแมสเกาหลีนะคะ ดูมีหลายสีเลย ไม่แน่ใจนะคะว่าราคาส่งเท่าไหร่ อ๋ออันละสิบบาทนะคะนี่
เอาเข้มสามสิบเนาะพี่สาว
นี่นะคะ สิบบาท โอเคนะคะเดี๋ยวก็จะขอปิดคลิปนะคะไว้บริเวณนี้ก็แล้วกันนะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กดเข้ามารับชมก็หวังว่าจะมีความสุขนะคะในการรับชมคลิปเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ